เป็นตาแสบตานัวแท้ละละ
โอ้บรรยากาศในร้านเรากำลังคึกคักเลยนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฉลองเปิดร้านวันแรกด้วยค่ะ นี่ค่ะ พี่ลูกน้อง สวัสดีค่ะ มือส้มตำของเราเลยนะคะ นี่ ใครมาอุดหนุนร้านเราตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ ลดราคาไปเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ คุณคิรินนะคะ หุ้นส่วนของเราเองค่ะ
อะไรอะคุณ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะคุณอ่ะถือก่อน
สวัสดีนะครับ
ใครนะคะที่มากินส้มตำยำแซ่บร้านเราแล้วเนี่ย ติดอกติดใจอยากจะได้น้ำปลาร้าสุกปรุงรสเนี่ยไปไว้ในครัวที่บ้านก็สามารถซื้อกลับไปได้เลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยลดราคาด้วยค่ะ
คุณคุณคุณ คุณจะลดอะไรคุณไม่ปรึกษาผมก่อนนะ
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มนะคะ สามารถซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณคีรินผู้บริหารเนี่ยมารับออเดอร์ด้วยตัวเองเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เพียงแค่คุณสั่งจอนนี้ เมื่อครบ หนึ่งร้อยโหล เรามีโปรโมชั่นพิเศษ มอบให้เลยนะคะ คุณคิรินเนี่ยนะคะ จะเปิดซิกแพคค่ะ โชว์ความกิบบี้น่ากิน ให้ได้ดูกันตรงนี้เลยนะคะ ไม่ปฏิเสธ ดีใจ มีใครสั่งไหมคะ มีใครสั่งเลยไหมคะเนี่ย
เจ๊สั่งตรงนี้เลยค่ะร้อยโหล
จอมดูสิอุ้ยซูมดูซูมดูอุ้ยล่ำไปไหนเนี่ยแต่แล้วอุ้ยแซ่บเวอร์แซ่บกว่าน้ำปลาร้าแซ่บปากเวอร์ของเราอีกอ่ะ
โอ้ย ยังกลับมาบ่ฮอดกัน
แก้วตาแก้วตาดูสิดูสิอุ้ยแน่นมาก เปรี้ยวปากขึ้นมาเลยอ่ะ นี่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าคุณคีรินลูกชายคุณนำพลเนี่ยจะหล่อล้ำกล้ามใหญ่ขนาดเนี้ย
ค่ะเจบู อุ๊ยคุณเมย์
คุณเมย์คะคุณเมย์ค่ะร้านแซ่บไหมอีหลีเนี่ยขายดิบขายดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะกลยุทธ์ที่ให้ผู้บริหารหนุ่มรูปหล่อถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเนี่ยมันได้ผลดีมากๆเลยนะคะ หล่อมากๆแน่นมากๆเลยอะค่ะ หรือว่าเราจะให้ผู้บริหารของเราถอดเสื้อบ้างดีไหมคะ
โง่ คิดโง่ ถ้าการขายมีกลยุทธ์คิดได้แค่นี้ออกให้หมดแล้วไป โอ้โห
คุณวัด
เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ย แทนที่จะเอาหนุ่มๆสาวๆมาเป็น brand ambassador คุณเมย์นะถึงจะเคยเป็นนางงามเก่าก็เถอะแต่ก็แก่งักนะแก
เขาคงคิดว่าน้ำปลาร้าแซ่บปากเวอร์ยังขายได้อยู่มั้งเจ๊บู
ทำมั่นใจไปเถอะระวังสักวันจะโดนคู่แข่งโค่นลงมา
อย่าเลยเจ๊แก้วตายังไม่อยากตกงาน
ฉันด้วย งั้นไปทำงานดีกว่า
ไป ไปทำงาน
เจ็บใจนะ มันเปลี่ยนชื่อน้ำปลาร้าใหม่ แทนที่เราจะหยุดมันได้กลับเหมือนช่วยโปรโมทมันไปซะอีก ปล่อยไว้ไม่ได้ละ เราเดือดร้อนแน่ ผมน่ะ เห็นสายตาไอ้คินลูกชายมันละไอ้นี่ไม่ธรรมดานะคุณ
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีคะ ตอนนี้พวกมัน rebrand สินค้าใหม่ทำน้ำปลาร้าสูตรใหม่มาแข่งกับเรา แล้วมันก็ทำสำเร็จด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิ แถมยังได้เด็กพลอยใสเนี่ยไปเป็นพวกมันสิ เออคุณเมย์
ค่ะ
คุณไม่รู้จักเมียไอ้จ่าที่บ้านเติมฝันตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้าก็วันที่ไปกับคุณไงคะ
วันนั้นเราเจอเมียมันด้วยเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะอย่าไปใส่ใจเลย ตอนนี้เรามาหาวิธีต่อสู้กับนำพลแซ่บอีหลีดีกว่าค่ะ
ใช่ เจ็บใจอยู่เลย
วันนี้เนี่ยถึงจะมีปัญหา แต่พวกเราทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันได้ดี แต่ถึงยังไงเนี่ยพวกเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ร้านอยู่รอด อืม
ผมอยากให้ทุกคนรู้เอาไว้นะครับ ว่าร้านนี้เนี่ยเป็นของพวกเราทุกคน
ว้ายตายแล้วอย่างนี้ขายดีขนาดนี้สิ้นปีก็มีโบนัสสิคะใช่ไหมคะ
แหมเจ๊ให้ได้กำไรก่อนไหม
อืมนี่เธอฉันก็ถามไว้ก่อนสิยะเกิดสิ้นปีไม่ได้ก็แป๊กพอดีอ่ะนี่ไม่ได้สวยวันวันอย่างเธอนี่
นี่เจ๊อิจฉาหนูเหรอเนี่ยไม่สวยแล้วยังปากเสียงนะเจ๊
เอาละครับอย่าทะเลาะกันครับ
ไม่ต้องมาช่วยกันเลย หยอกกันค่ะหยอก
เอานะครับทุกคน ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ผมขอบคุณทุกๆคน และอยากให้ทุกคนรู้เอาไว้ ว่าทุกๆคนเนี่ย คือเจ้าของร่วมกัน
เอาละครับ ขอให้ลุงน้ำพลของพวกเขานะครับผม ที่เป็นผู้ให้พวกเขามาตลอดได้ก้าวอย่างจักเล็กน้อยครับ
วันนี้นะ ลุงรู้ว่าทุกคนเป็นนักสู้จริงๆแล้วเราจะสู้ไปด้วยกัน ลุงพัฒนาน้ำปลาร้าสุกปรุงรสมาเป็นสิบปี และวันนี้เป็นวันที่ลุงภูมิใจมาก ลุงอาจจะเป็นคนรุ่นเก่า แต่วันนี้ ทุกคนทำให้ลุงเชื่อในพลังคนรุ่นใหม่ได้จริงๆทุกคนเยี่ยมมาก
เยี่ยม เยี่ยม
โอ้ยทอมตัวแบนเลย เจอรี่เอาค้อนทุบแบน
นี่ไปนอนกันได้แล้วถึงเวลานอนแล้วนะ
ดูอีกหน่อยเถอะเนาะ
ไม่ได้
ขอดูขอดูอีกหน่อย
ไม่ได้
อ้าวอ้าวอ้าวเด็กๆเพราะว่าแยกย้ายกันไปนอนดีกว่านะเป็นเด็กต้องนอนพักผ่อนให้เยอะๆจะได้เป็นเด็กฉลาดเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกๆนะ
ค่ะ พ่อจ๋า
ไปไปนอนกันได้ละ อ่าปิดประตูด้วยนะลูกนะ แกมีอะไรกับคุณเมลิสาเปล่าวะ
ก็บอกว่าไม่มี
แล้วเขามาหาแกทำไม
เขามาถามเรื่องพลอยใส
แค่นี้เหรอ
พี่จ่าพี่พี่จะเซาซีอะไรฉันนักหนาฮะ ลองมายุ่งกับลูกสาวฉันแม่จะฉีกอกเขาให้ ขอบใจนะที่ยังจำชื่อฉันได้ แต่ก็ไม่น่าแปลก เพราะเราสองคนรู้จักกันดีจริงไหมสา
มันไปรู้จักกันดีตอนไหนวะ
พี่จ่า ตกใจหมด
แกตกใจอะไรวะฮะ ฉันเป็นผัวแกนะเว้ยไม่ใช่คนอื่น เอ๊ะหรือว่าแกคิดว่าฉันเป็นคนอื่นถึงได้กล้ามีความลับกับฉัน
ความลับอะไร พูดจาเลอะเทอะใหญ่ละอุ้ยฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาบน้ำอะไรแกเพิ่งอาบไม่ใช่เหรอ
ก็ ฉันร้อนนี่ คนมันร้อนเนี่ยไม่เข้าใจหรือไงพี่
เดี๋ยวก่อน ฉันถามจริงๆเหรอวะ แกไปรู้จักกับคุณเมลิสาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ ถึงได้สนิทขนาดเรียกชื่อเล่นกันขนาดนั้นน่ะ มันไม่ธรรมดานะเว้ย ฉันรู้สึกว่าแกกับเขา มีความลับอะไรกันอยู่วะ
ก็ ก็รู้ว่า รู้ว่าเขาเป็นนางงามดังออกจะตายไงชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาก็รู้จักไปทั่วโอ้ยมีแต่พี่จ๋าเนี่ยแหละไปอยู่หลังเขาเลยถึงไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อะไร
พิมพ์ แกจะบอกฉันดีๆหรือจะให้ฉันรู้เองวะ ฮะ
ฉันไม่รู้ ปล่อย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยอะไรของแกเนี่ยนางพิมพ์
พี่จ๋า โอ้ ยตายแล้ว
โอ้ย
พี่จ๋า
โอ้
เป็นอะไรมากไหมพี่ฉันขอโทษ
เออเออไม่เป็นไรหรอกไปไปทำธุระเถอะฉันไม่อยากรู้แล้ว
ไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่เป็นไร โอ้ย โอ้ โอ้ อืม โอ้ กล่องอะไรวะ เสื้อผ้าพลอยใส่ดิ หนังสือรับรองการเกิด เด็กหญิงหนูแดง
เป็นตาแสบตานัวแท้ละละ